สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ ไข่แล้วครับผม พ่อนี่ สายต่อดินครับแม่นี่ป้าร้อยครับผม คู่อ่างครับสายนี่ ฟังคารมพอครับ มีกระตุกจักหน่อยครับผม พอ ยังบ่จวด พักแล้วเขาเม็บไข่แล้ว สายอ่างครับชุดนี้ ไม่ได้ออกซ้อมนกดอก อืม อันครับผมแม่อ่าง แม่นี่อ่างอยู่สี่หาค่ำครับผมพี่น้อง พ่อนี่ชุดอ่างชุดบ่อ่างครับแต่ว่าถ้า แบบคู่เหี่ยวๆเขาจะอ่างครับผมถ้าคู่เรียกตัวเมียเขาจะบ่ค่อยอ่างบางเที่ยก็อ่าง พ่อกับหกเจ็ดค่ำบุญครับผมนับได้ ชุดนี้สายขันแน่นอนครับผมผมคิดว่า นี่ กระตุกจักหน่อยครับผมพอยังบดจวดแต่ว่าดรอปลงมาใส่แม่ปลาลอยนี่ก็สิ จังอยู่ดอกครับผม พ่อเขาบวชแต้มพร้อมนะครับ พ่อเขาเป็นบัวแต้มนะครับมีบัวแต้ม พ่อ อ่าเป็นจุดความหวังฝากใครแล้วครับผม เดี๋ยวหามือปืนยังหาบ่ทันอยู่ ธรรมดาสิบ่ให้เขาฟักหรอกครับผม อยากได้มือปืนนะครับผม พ่อพ่อเขานี่การเรียนนี่ บ่ได้ไวแบบนั่นนะครับผมเป็นถือพัฒนาสายมาแล้วให้มันคันลมใกล้เคียงปลานะครับผม นี่แหละก็เรียกประมาณนี้ครับ พ่อเขาอะ บ่ได้ไวครับ นี่ อ่า นี่ เอากระดุก ชุดนี้ชุดความหวังเลยครับผมนี่ ถ้าได้ไซส์ตัวนี้ไปนี่ผมว่าสุดยอด สุดยอดคารมนะครับผม <laughs> คารมแบบคารมปลาแบบสุดยอดอ่ะ เพราะว่าแม่ปลาลอยคู่อ่างน่ะ เพอเพอเป็นคารม หนุนอ่างนะครับเขาเอิ้น มีคารมหนุนอ่างสิว่าก็สุดยอดนะครับผม มีเปลี่ยนมีขัดมีหนุนนะครับ ครบเลย มีแถมมีอ่างอีกต่างหาก จักหน่อยก็สิท่องแบบ ถ้าลูกออกมาผมว่ามันน่าจะท่องแบบ เอ่อเจ็กโฮโตเจ้าพุทโธโกโฮโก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 อะไรแหละ อ่า อ่า อารมณ์พอเพิ่นก็บ่ได้ว่า ไวคักดอกครับผมพอดีผมว่า บวกใส่แม่ปลาออกมาอีกลูกออกมานี่มีอ่างพร้อมนะครับ แน่นอนต้องมีอ่าง แล้วมีคารม เราสิได้คารมปลาพร้อมก็สิ ไข่ไปกว่าเก่าอยู่ครับ ไข่สองใบนะครับผม แม่กกไข่แล้วครับผมตอนเช้าตอนเช้าเช้า ช่วงเที่ยงเที่ยงก็ พอขึ้นไปกกครับ เปลี่ยนกันเห็นบ่ครับผมบัวแต้มครับ พอเขาบัวแต้มนะครับ นั่นครับผมย่างงามเลยครับผม นั่น ชุดนี้ครบเลยครับผม ทั้งคารมทั้งอ่าง ทั้งมงคล อยู่น้ำกันเลยครับผมแม่ปลาร้อยนะครับ ไม่รู้จะฟักได้บ่บุนี่ เดี๋ยวตนลงตนขึ้นอยู่ ยังบ่มั่นใจว่าจะผ่านบ่ ถ้าหา ถ้าหามือปืนท่านก็จะ เขาแขกมาฟักท่านก็จะเอามาอยู่ครับผมอยากได้มาจากสองสามคู่เลย ให้เขาปั๊มทายาทอย่างเดียวเลยชุดนี้ชุดความหวังครับ สายขัน ดรอปเสียงดรอป ความไวลงมาอีก แต่ว่าคารมยังเหลือ คารมหนุนอ่างจังซี่นะครับ หนุนอ่างสับอ่างจังซี่ อืม แต่ว่าพ่อเขายังถึกพัฒนาสายมายังบ่ ยังบ่ดีปานใดอะ ยังมีกระตุกนะครับผมเว้าตามตรงมีกระตุก เจอแม่ป้าผมทับไปอีกร่องมึง พ่อเป็นบัวแต้มครับ หลายท่านเปิดหลายท่านมาจองไว้ยังบ่ท่านได้เปิดจองนะครับผม เพราะว่าผมขอให้ได้มือปืนมาก่อน ให้ได้มือฟักไข่มาผมจังสิ ผมเก็บก่อนสักสุดก่อนครับ อืม ตื่นตกใจเสียงครับ ขันคือเก่าแล้วครับผมสายขัน แต่ว่ามาผ่านแม่ปลาไปนี่สิเป็นอีกแบบนึงนะครับผมเบิ่งทรง สิออกมาเป็นลักษณะใดสิพอดีบ่ กับแม่ป้า อึ๊บออกกำลังกายครับผม พอเขาบวชแต้มนะครับ จังที่บอก บวชแต้ม นี่ครับ นั่นครับหางสวยครับผมบวชแต้มสวย นั่นครับเห็นไหมครับ แต้มสวยเลยอะ จิกหัวกันเล่นแล้วครับ ชุดนี้ชุดอนาคตเลยครับผมเนี่ย ผู้ใดหาคารม หนุนอ่างที่เต้ตัวนี้เลยแหละผมคิดว่า ติดแต่ว่าสิว่าสิว่า ปลาลอยบ่ ก็ถ้าจะบ่แม่นปลาลอยครับผมแต่ว่าก็จะเฮ็ดให้ดีที่สุดครับผม พอเขาเสียงน้อยนะครับเสียงน้อยบ่ฮอดกลางปานใดดอกเกือบกลางไปกลางเสียงน้อย แต่ว่าเสียง เสียงเกือบเกือบกลางอ่ะบ่ได้ว่าใหญ่คักอ่ะประมาณนี้แหละผมว่าฟังอ่ะ เวลาเขาขันโยนน่ะมันบ่ได้เสียงใหญ่คัก เสียงพอดีถ้าใส่แม่ป้าเข้าไปก็อาจจะโอ้ยผมว่า ชุดนี้ อืม ชุดความหวังเลยเหรียญม่วนๆเลยชุดนี้ เอาแบบจิตใจดีๆ โดนบันไดเนาะจังสิฟักบาดนี่ผมก็หัวตะเคยเพาะครับผม ส่วนมากผมก็ต่อแต่นกมา ผู้ใดรู้จักว่าโดนบันไดเขาจังสิฟักไข่อะ คอมเมนต์ลงมาบอกในเด้อครับผมอาจารย์ทุกท่าน สายเพาะสายพัฒนาสายครับผม คอมเมนต์มาบอกผมแน่ว่าโดนบันไดเขาจังสิฟักไข่จักมือ ฟังเสียงพอเขาขันครับผม บ่ได้ไวคักนะครับผมก็ประมาณนี้ล่ะ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะ ไว้พอในคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะครับผมหลังจากการฟักโตเขา